ต่อไปเป็นการแข่งขันรายการที่ หนึ่งห้าหนึ่ง วิ่งผลัดสี่คูณสี่ร้อยเมตร รุ่นอายุ สิบแปด ปีหญิง กลุ่มโรงเรียนขนาดใหญ่และขนาดใหญ่พิเศษ รอบชิงชนะเลิศ ช่องวิ่งที่หนึ่ง โรงเรียนพิริยาลัยจังหวัดแพร่ ช่องวิ่งที่สอง โรงเรียนลองวิทยา ช่องวิ่งที่สาม โรงเรียนวังชิ้นวิทยา ช่องวิ่งที่สี่ โรงเรียนร้องกวางอนุสรณ์ ช่องวิ่งที่ห้า โรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ ช่องวิ่งที่หก โรงเรียนวิไลเกียรติอุปถัมภ์ ช่องวิ่งที่เจ็ด โรงเรียนสูงเม่นชนูปถัมภ์ และช่องวิ่งที่แปด โรงเรียนสองวิทยาคมค่ะ
เอาแล้วครับกับแรงใจกองเชียร์เพียบเลยทีเดียวนะครับ มาดูกันครับรายการสุดท้ายดูว่าทองสุดท้ายของวันนี้จะตกไปอยู่จะตกจะตกไปอยู่ที่โรงเรียนไหนครับ ไปดูกันเลยครับ
ไปแล้วครับรายการสุดท้ายของวันนี้สิบแปดปีหญิงสี่คูณสี่ร้อย ตอนนี้สูงเม่นชนูปถัมภ์กับสองพิทยาคม ขับเคี่ยวกันอยู่ในแดนบน นะครับ โอ้ ตอนนี้ยังเป็นนารีรัตน์กับ วิไลเกียรติอุปถัมภ์นะครับหวังชิ้นยังเล่นวงในอยู่นะครับ ใจเย็นๆนะครับยังเป็นไม้แรกยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับแต่ก็พอจะสามารถชิงชัยสู้เชิงกันอยู่นะครับ พิริยาลัยยังยังวอร์มอยู่นะครับยังอยู่ในด้านหลังอยู่ ตอนนี้ท่านผอ.สุริยนต์บอกว่านาลีให้ไปเลยเหรียญละ ห้า อ๋อหนึ่งหนึ่งพันนะครับ บอกหัวเด้ออู้แล้วเด้อ อ่าแล้วครับตอนนี้อันนี้นะครับโอ้โห มาเองเลยวังชิ้นกับนาลีวังชิ้นกับนาลีแต่ตอนนี้วังชิ้นกำลังจะส่งให้ไม้ที่สอง วิไลเกียรติก็ขึ้นมาแล้ว วิไลเกียรติก็ขึ้นมาแล้วครับ อย่างน้อยต้องตอนนี้วังชิ้นไปแล้วครับ วิไลเกียรติ นาลีรัตน์ไปแล้ว เหรียญละพันนะครับเหรียญละพันไปเบิกที่ผอ.สุริยนต์นะครับ ตอนนี้วังชิ้นวิทยากำลังจำไปครับ ต้องรักษาระยะแต่รู้สึกว่าวิไลเกียรติก็ไม่ยอมครับใช้ความยาวเป็น เป็นปัจจัยหลัก เอาความยาวเข้าสู้ นารีรัตน์เข้าสู่ตัดลูกมาเป็นที่สามพิริยาลัยขึ้นมาแล้วครับ พิริยาลัยขึ้นมาแล้วสูเม่นเป็นที่สี่ ตอนนี้เข้าสู่ อ่าพี่ลิบอกเหลือ สองพัน เลยนะครับผมว่าเสี่ยงแน่แน่ <laughs> อ่าตอนนี้เข้าสู่โค้งสุดท้ายวังชิ้นวิทยา ร้อยเมตรสุดท้ายของไม้ที่สองครับวังชิ้นวิทยามาแล้ว พี่ลีอะไรก็จี้เข้ามาติ๊กติ๊กพี่ลีอะไรมาแล้วครับโอ้ย โอ้โหสองพันที่สู้ตายเลย วังชิ้นไปแล้วครับคนที่สาม พี่ลีอะไรคนที่สามไปแล้วครับ ต่อดูนะครับระหว่างวิไลเกียรติกับนาลีครับวิไลเกียรติกับนาลีครับนาลีไปก่อนครับ นาลีไปแล้ววังชิ้นต้องหนีครับหนีพี่ลีพี่ลีก็ตีเข้ามาเลยดิ นาลีขึ้นนำวิไลเกียรติแล้ว อ่านาลีขึ้นมาแล้วครับนาลีก็ไม่ยอมแต่ตอนนี้ พี่ลีกำลังจี้กับวังชิ้นครับ เรียงละสองพัน ไม่เรียกกันเกิดตรงนี้ ตอนนี้พี่ลีพี่ลีกำลังบังชิ้นพี่ลีจะบังชิ้นว่ายังไงเข้าสู่โค้งสุดท้าย ว้าวเรียบร้อยครับตอนนี้ พี่อะไรกินโค้งนะเอาสูงเม่นไปครับสูงเม่นไหวครับวังชิ้นเออเออ พอสวัสดิ์บอกว่าวังชิ้นจะปีน้อยนะครับ ตอนนี้ พี่อะไรจะส่งเข้าไม้สุดท้าย พี่อะไรส่งเข้าไม้สุดท้ายวังชิ้นวิทยายังมีหวังครับยังเหลือไม้สุดท้ายอยู่ พอสวัสดิ์ต้องเร่งด่วนนะครับ <laughs> ตอนนี้ วังชิ้นเข้าสู่ที่สองนาลีนาลีครับ นาลีครับกำลังส่งเข้าไม้ที่สามครับนาลีออกตัวไป ตอนนี้ค่อนข้างชัดเจนครับค่อนข้างชัดเจนว่าพี่อะไรขึ้นนำมาแล้วฮะ วังชิ้นแล้วก็นาลีครับตอนนี้เราให้กำลังใจอีกสี่โรงเรียนสุดห้าโรงเรียนสุดท้ายครับ โอ้โหสูงเม่นไปแล้วฮะวิไลเกียรติรองกวางสองพิทยาคม นะฮะและรองพิทยา โอ้ตอนนี้ ตอนนี้พี่อะไรเข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้ว เดินกันก็ได้หนู เดินก็ได้ทักทายกองเชียร์ก็ได้ครับ โอ้โห บอกมือหน่อยแล้วโอ้โห สุดยอดครับพี่อะไร สองพันเงี้ยเงี้ย แต่พอแล้วนี้พร้อมจ่ายครับสองพันบาทเรียบร้อยครับสองพันพอครับจ่ายครับ นี่ วังชินวิทยาครับอีกนิดเดียวครับส่วนนารีรัตน์คนนี้พอคุณจะบอก หนึ่งพัน บาทนะครับ ไปทวงคนเดียวเลย โอ้โหที่สามครับนารีรัตน์กำลังจะเข้าสู่ที่สามหันมองทำอะไรไม่ทราบครับ สูงเม่นชนูปถัมภ์ครับโอ้โห
โอ้เรียบร้อยครับ
มาแล้วครับ สูงเม่นชนูปถัมภ์ลูกนาบอลของเรา
โอ้เหนื่อยเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้สองพิทยาคม
ก็ สรุปแล้วนะครับสิบแปด
สองพิทยาคมครับโอ้โหไม่ยอมครับ
ปีหญิงลงในขนาดใหญ่ใหญ่พิเศษ สี่คูณสี่ร้อย นะครับ
หลองกวางก็ตามมาวิไลเกียรติและลองวิทยา
ที่หนึ่งเป็นพิลลี่อะไรครับที่สองวันชิ้นที่สามนารีรัตน์นะครับ
นะครับ